จะทำยังไงให้เราสามารถขายบ้านได้ในราคาดีเป็นเชื่อนะว่านี่น่าจะเป็นคำถามที่เจ้าของบ้านมือสองทุกคนเลยนะครับจะต้องมีคิดขึ้นมาเวลาที่เราอยากจะขายบ้านถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเบนจะมีวิธีการอะไรแล้วก็ความเข้าใจแบบไหนที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถดันราคาขึ้นไปได้ในจุดที่สูงที่สุดและยังคงขายได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการไปชมกันครับสวัสดีครับผมเบนภูววีรานนท์นะครับผู้ก่อตั้งบริษัท HOME Real Estate ซึ่งบริษัทของเรานะครับก็ดูแลการซื้อขายบ้านให้กับลูกค้ากว่าพันครอบครัวต่อปีทีนี้จากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราก็เลยได้ย่อยวิธีการในการขายคือเป็นสูตรง่ายๆที่จะทำให้เราเห็นภาพว่าเราจะเพิ่มโอกาสในการขายบ้านของเราได้ยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวเบนจะเปิดเผยทุกคนเห็นทั้งหมดเลยว่าหลักคิดวิธีการเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการหรือ how to เนี่ยเบนอยากจะแชร์เรื่องที่เป็นวิธีคิดที่ถูกต้องก่อนในการขายบ้านนะครับสำหรับคนที่ขายบ้านเราต้องเข้าใจแบบนี้ว่าคำว่าราคาสูงสุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงกำไรสูงสุดก็เป็นได้นะครับเวลาที่เราขายบ้านมือสองเนี่ยสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคือจุดที่เราเข้าซื้อเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากันแล้วในช่วงเวลาที่เราขายตลาดอสังหาก็อาจจะไม่เหมือนกันอีกแล้วความจำเป็นของพวกเราก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับรวมถึงตัวบ้านสภาพทรัพย์โอ้โหตัวแปรหลายอย่างเพียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้ามันมียาวิเศษหรือมันมีสูตรลับเคล็ดลับหรือวิธีการบางอย่างที่จะทำให้เราสามารถขายแล้วได้กำไรทุกครั้งเลยเนี่ยป่านนี้บนโลกนี้คงไม่มีบริษัทอสังหาหรือนักลงทุนอสังหาคนไหนที่เจ๊งจากการลงทุนอสังหาแน่นอนเราว่าจริงไหมและทุกคนในโลกนี้ก็คงแห่มาทำอสังหากันหมดนะครับดังนั้นอยากให้เข้าใจตรงนี้ว่าคำว่าราคาดีที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่ากำไรก็ได้แต่อาจจะเป็นว่าเราขาดทุนน้อยที่สุดและยังสามารถขายเพื่อปลดภาระเคลียร์หนี้หรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นความจำเป็นของเรานะครับทีนี้ mindset ข้อที่ 2 คือเมื่อทุกคนเห็นภาพแบบนี้เนี่ยเราจะเข้าใจว่ากำไรสูงสุดกับเวลาที่สั้นที่สุดเนี่ยสองอันนี้มันเป็นเหมือนคานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันแปลว่า2อันนี้เนี่ยมักจะมาพร้อมกันไม่ได้แปลว่าถ้าเกิดเราอยากได้กำไรสูงสุดอนาคตผ่านไปเรื่อยๆเวลาที่ดินมันขึ้นขึ้นขึ้นแปลว่าจริงๆแล้วเราต้องไม่ขายดังนั้นถ้าเราไม่ขายเวลาที่สั้นที่สุดในการขายจะมาพร้อมกันได้ไหมครับไม่ได้ถูกไหมดังนั้นเห็นใช่ไหมว่าถ้าเราอยากได้กำไรสูงสุดเนี่ยเราก็จะต้องถือรอไปเรื่อยๆนะครับแล้วกำไรก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่จะเป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าของบ้านนอกโครงการหลายคนที่เวลาเขาซื้อบ้านมา 20-30 ปีแล้วนะครับมีลูกค้ามาต่อเนี่ยเขาถึงลดให้ได้แบบโอ้โหลดเยอะมากอะ่ะเพราะจริงๆคือเขากำไรมาตั้งเยอะแล้วอะ่ะพอเห็นภาพใช่ไหมในขณะเดียวกันถ้าเราอยากจะขายให้ได้ในเวลาที่สั้นที่สุดนะครับไอ้ฝั่งกำไรสูงสุดมันก็จะลดลงตามมาไม่ได้หมายความว่าจะไม่กำไรนะสำหรับบางกรณีก็อาจจะไม่กำไรจริงๆนะครับแต่ว่ามันแปลว่าเราตัดสินใจที่จะหยุดการวิ่งของกำไรแต่เพียงเท่านี้แล้วตัดสินใจขายเพื่อเอาเงินกลับมาในที่สุดเพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจภาพแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าโอเคถ้าเราเคลียร์กับตัวเองได้จบจริงๆว่าเราขายอสังหาชิ้นนี้เพื่ออะไรแล้วการขายไม่ได้ในเวลาที่กำหนดจะส่งผลยังไงต่อชีวิตเป็นว่าทุกคนจะพอประมาณการได้แล้วว่าเราจะหวังสูงได้ขนาดไหนนึกออกใช่ไหมนี่คือ mindset ข้อที่2นะครับทีนี้ mindset ข้อที่3นะครับก็คือเราในฐานะผู้ขายเนี่ยควรที่จะ มองบ้านตัวเองอย่างไม่มีอคติ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เจอบ่อยมากนะครับ ซึ่งเบนเข้าใจนะมันปกติแต่ถ้าเป็นเบนเบนก็เป็นเหมือนกันนะครับ คือเราอุตส่าห์ซื้อบ้านอยู่มา renovate ตกแต่ง เรามีความผูกพันกับมัน เราอินกับมันมากถูกไหม ทีนี้มันจะมีผลยังไง มันจะมีผลตอนที่เราจะประเมินมูลค่าจริง ๆ ของตัวบ้านเราเนี่ยแหละ ว่าเราควรจะประกาศราคาเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะวางแผนการขายให้มันเที่ยงตรงอ่ะ มันจะทำได้ยากนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไม่รับฟังคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ หรือบางทีเราเองเนี่ยแหละที่อาจจะตีโจทย์ไม่แตก แล้วสุดท้ายพอมันขายไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็เสียโอกาสอะไรต่างๆ นานาก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะมันจะต้องถอยตัวเองออกมา แล้วก็มองบ้านตัวเองเหมือนเสมือนว่าเราจะต้องซื้อบ้านหลังนี้อีกรอบ ในเวลาตอนเนี้ยไม่ใช่เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะ เอาตอนนี้ในยุคที่เป็นแบบนี้เนี่ย ณ เวลานี้ถ้าเราขายราคานี้สภาพแบบนี้เราเองเป็นเราอะมีคู่แข่งเทียบแบบนี้เราจะยังคงเลือกบ้านตัวเองแล้วซื้อบ้านตัวเองไหมถ้าคำตอบคือใช่เราลองไปถามเพื่อนเราดูสัก 3-4 คน ถ้ามันตอบไม่เหมือนเราเนี่ยงั้นแสดงว่าก็นะคำตอบมันก็ฟ้องอยู่แล้วนะครับ โอเคไหม Mindset ข้อที่ 4 บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนฉัน ญาติฉัน พี่น้องฉัน หรือแม้กระทั่งผัวเมียอะไรก็ว่าไปนะครับ เคยขายบ้านในเวลาอันสั้นแล้วได้กำไรเยอะด้วย อ้าว ไหนบอกสูตรที่ว่ากำไรสูงสุดกับเวลาสั้นที่สุดมันจะมาพร้อมกันไม่ได้ไง คือต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าการเพิ่มโอกาส ทีนี้เราคงไม่สามารถการันตีได้ว่ากำไรสูงสุดกับเวลาที่สั้นที่สุดเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นพร้อมกันคือ 0%คือเบนไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเบนก็ไม่ได้บอกด้วยว่า ถ้ามีวิธีการบางอย่างที่เราทำตามเนี่ยเราจะสามารถได้ผลแบบที่เบนว่าเป๊ะๆเลย 100%อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้แนวโน้มฝั่งใดฝั่งหนึ่งเกิดได้ง่ายขึ้น พอเห็นภาพใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยไอ้พวก lucky deal ดีลแบบแต้มบุญเก่า หมูวิ่งชนปังตอ ลูกค้ามาดูแล้วแม่งไม่ต่อราคาอะไรเลย แล้วก็ซื้อราคาที่แพงโคตรๆเนี่ยมันมีไหมมีครับ แต่เราสามารถเอาดีลพวกนี้มาคิดเป็นมาตรฐานในการวางกลยุทธ์เพื่อความชัวร์ของเราได้ไหม อันนี้เป็นว่าเราก็โลกสวยเกินไปนะครับ เพราะถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเบนทำธุรกิจโดยที่คิดแต่ด้านดีอะคิดว่าถ้าดีที่สุดจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง แต่เบนไม่ได้คิดถึง worst case เบนว่านะทุกคนไม่ต้องเป็นหมอดู ก็พอจะทำนายได้ว่า ถ้าเบนยังคงวางแผนธุรกิจด้วย mindset แบบนี้ชะตากรรมของธุรกิจเบนจะเป็นยังไงก็น่าจะพอตอบได้เป็นเสียงเดียวกันนะครับและ mindset ข้อสุดท้ายคือราคาขายที่ดีที่สุดไม่ได้แปลว่าจำเป็นจะต้องได้กำไรสูงสุดเหมือนพูดมาแล้วหน่อยนึงแต่ว่านี่ขยายความเพิ่มเบนให้ทุกคนเห็นภาพเลยเบนจะยกตัวอย่างในตลกตลกนิดนึงเนาะเปรียบเสมือนกรรมเก่ากับกรรมปัจจุบันก็ได้คือเราทำสิ่งใดไว้สิ่งนั้นก็จะเกิดผลกับเราเบนไปตบหัวใครสักคนหนึ่งไว้เนี่ยมีคนเห็นเต็มไปหมดเลยต่อให้เบนจะทำดีให้ตายยังไงนะเขาก็จะยังคงจำได้ว่าเบนเคยตบหัวเขาไว้นะครับมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ยเรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้แล้วจริงๆเราได้แต่ยอมรับแล้วก็อาจจะเลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิมหรือว่าสิ่งที่มันเกือบจะมาชดเชยของเดิมได้อะที่ทำให้ผลจากสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้มันเบาลงมันเหมือนกันเลยนะครับคำว่ากรรมเก่าในแง่นี้เนี่ยมันคือตั้งแต่ตอนที่เราซื้ออสังหาชิ้นนี้มาแล้วบางคนถือว่าทำกรรมดีโชคดีอาจจะมีความรู้หรืออาจจะฟลุกอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ ซื้ออสังหาทำเลที่ดีในราคาดี เพราะฉะนั้นตอนปัจจุบันที่เขาจะขายเนี่ยแต้มบุญเขาเยอะเขาก็จะมีพื้นที่เหลือในการขายเพื่อให้ได้กำไรที่เยอะกว่า อันนี้ต้องยอมรับถูกไหมแต่ใครบางคนนะครับทำกรรมเก่าไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวเราเองเนี่ยซื้ออสังหาทำเลก็ไม่ดี อาจจะโดนเขาหลอกมาแล้วเราก็ไปเชื่อซื้อ ซื้อไปเสร็จปุ๊บยัง renovate ไปโคตรแพงหูฉี่เลย ทุนมันยิ่งบานเข้าไปอีก ตอนนี้คือติดดอยอสังหาแบบโคตรๆอะลมข้างบนเย็นวาบเลย แล้วบทตอนจะขายเนี่ยอยากจะขายให้ได้กำไร ทั้งๆที่ตอนนั้นราคาตลาดมันยังอยู่นี่อยู่เลยอะอันเนี้ยเราต้องยอมรับแล้วว่ากรรมปัจจุบันมันคงทำได้แค่ทำให้เราขาดทุนน้อยที่สุด เข้าใจความหมายไหมแต่ยังไงก็คือต้องยอมรับสภาพว่าไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมัน lead มาให้เราขาดทุนแน่นอน 100%อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีคิดที่ถูกต้องนะในการขายบ้านเพื่อทำให้เราไม่ตัดสินใจผิดพลาด แล้วก็ยอมรับความจริง เราเลือกทำสิ่งที่ควรจะทำเพื่อให้เรา move on ต่อไปได้นะครับ 5 ข้อก่อนที่เราจะไปเข้าสู่วิธีว่าถ้าหัวเราโล่งๆแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีการอะไรในการเพิ่มโอกาสการขายสูงที่สุด โอเค วิธีการเนี่ยมันเป็นสูตรง่ายๆแบบนี้ มูลค่าคูณกับการมองเห็นจะเท่ากับโอกาสในการขายฟังอีกทีนึงนะ value คูณ awareness จะเท่ากับโอกาสในการขาย มาดูทีละตัว value เนี่ยคือมูลค่าหรือคุณค่า เราอาจจะใช้คำว่าความน่าซื้อของสินค้าชิ้นหนึ่งก็ได้ ของชิ้นหนึ่งเนี่ยมันดูน่าซื้อน่าใช้บริการแล้วยวนขนาดไหนเนี่ยแสดงว่า value มันสูง แต่สินค้าอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันดูไม่น่าซื้อโอ้โหมันมีน้อยคนมากเลยที่น่าจะอยากได้สิ่งนี้ value ก็จะต่ำลงนะครับแต่เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า value กับ price คือคุณค่ากับราคาเนี่ยเป็น 2 อันที่ไม่ใช่อันเดียวกันนะของชิ้นหนึ่งอาจจะมีมูลค่าสูง ความน่าซื้อมันสูงแต่ราคาต่ำก็เป็นไปได้ นี่ก็จะเรียกว่าของดีโคตรๆอ่ะใครๆก็รู้สึกว่านี่คือดีลที่ดีถูกไหมมันก็จะอยู่ไม่นานเลยแป๊บเดียวก็จะขายออกใช่ปะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีของที่น่าซื้อน้อย แต่ราคาสูงอยู่ก็เป็นไปได้ ทุกคนก็น่าจะพอเดาออกว่าของชิ้นนี้จะอยู่ในตลาดนานแค่ไหนนะครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะมีไอ้ลูกค้าที่มันไม่สนใจไม่ดูไม่เทียบอะไรเลยอ่ะมาตัดสินใจซื้อแบบงงๆ แล้วก็ไปรับช่วงต่อติดดอยเอานะครับนี่คือภาพของ value ทีนี้มาดูฝั่ง awareness คือมีคนกี่คนหรือมีคนมากน้อยแค่ไหนที่รับรู้ว่ามีของชิ้นนี้ขายอยู่ในตลาด แล้วสังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นคูณมันไม่ใช่บวก เวลาที่ 2 อย่างมาคูณกันเนี่ยถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์อีกฝั่งต่อให้จะมีตัวเลขมากแค่ไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปด้วย เพราะฉะนั้นของชิ้นหนึ่งถ้า value สูงมากเลยนะครับแต่มันดันไม่ได้ทำการตลาดเลยแม้แต่นิดเดียว แปลว่าการมองเห็นเนี่ยเท่ากับศูนย์แบบนี้มันจะมีลูกค้าไหมครับก็น่าจะไม่ เพราะฉะนั้นโอกาสในการขายจึงเท่ากับศูนย์กลับกันถ้าของชิ้นนี้ value เป็นศูนย์แต่การมองเห็นเนี่ยเราอาจจะโอ้โห ประกาศทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ยิง ad อะไรมาเต็มไปหมด แต่ว่าของมันไม่น่าซื้อมันก็น่าจะเท่ากับศูนย์หรือว่าใกล้เคียงศูนย์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราจำเป็นจะต้องเพิ่มมูลค่าก่อน ถ้าตามลำดับนะ เพิ่มมูลค่าก่อน แล้วค่อยหาวิธีมาเพิ่มการมองเห็น หรือถ้ามูลค่าไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ย แล้วเรามีเงินมาก มีวิธีในการเพิ่มการมองเห็นด้วยทรัพยากรที่มี แล้วมันไม่ได้ทำให้เราขาดทุนมากเกินไป ก็สามารถเพิ่มตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าของชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณค่ามันจะไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ลองนึกภาพนะ ถ้าคนทั่วโลกเนี่ยมองเห็น มันจะต้องมีใครสักคนที่รู้สึกว่าโอเคแล้วแหละกับ value ของของชิ้นนี้เหมือนกับบ้านเราอะบ้านเราจริงๆอาจจะไม่ต้องเป็นบ้านที่สวยงามอลังการเวอร์วังอะไรมากนะครับ แค่พออยู่ได้ แล้วก็ราคาประมาณนึง จริงๆราคาอาจจะแพงก็ได้สมมตินะ แต่ลองนึกภาพสิว่าคนทั่วทั้งประเทศ 70 ล้านคนเนี่ยรับรู้ถึงการมีอยู่ของบ้านหลังนี้ มันก็มีโอกาสที่จะมีคนมาซื้อเหมือนกันถูกไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราต้องเสียเงินกี่บาท เพื่อที่จะดันให้คนทั้งประเทศรู้ว่าบ้านเรากำลังขายอยู่ มันก็คงขาดทุนไปแล้วแหละตอนนั้นอ่ะ แต่ทุกคนพอเข้าใจคอนเซปต์ใช่ไหมครับว่าสูตรนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใจเมื่อเราเห็นภาพ เราสามารถที่จะเล่นกับคันโยกทั้ง 2 ตัวนี้ได้ ด้วยทรัพยากรที่เรามี เพื่อให้เหมาะสมกับเป้าหมายในการขายของเราว่าเราเน้นกำไรสูงสุด หรือระยะเวลาที่สั้นที่สุด โอเค แต่ทีนี้มันจะมีข้อยกเว้นนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีบางกรณีบางทรัพย์ บางประเภทที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าบางกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่ม High End กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยคำว่า value ของเขาบางทีมันไม่ใช่เรื่องของฟังก์ชันและมันเป็นเรื่องของ emotion แล้ว emotion เนี่ยโดยจิตวิทยาโดยธรรมชาติ คนที่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง คนที่รู้สึกว่าเขามีไลฟ์สไตล์ที่แบบ standard ที่สูงนะเขาจะรู้สึกว่าการที่เขามี standard ที่สูงเนี่ยมันเป็นความพิเศษ ดังนั้นความพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงได้ ดังนั้นมันจะมีทรัพย์หลายตัวมากที่ส่วนมากจะเป็นที่ดินราคาสูง บ้านราคาสูง ที่บางครั้งเนี่ยการทำให้มันถูกมองเห็นมากจนเกินไป มันจะทำให้ value ของตัวบ้านเนี่ยลดลงในความรู้สึกของกลุ่มเป้าหมายที่อยากซื้อ เขาจะรู้สึกว่าเขาเห็นพวกนี้บ่อยเกินไป ใครๆก็เห็น ถ้าใครๆก็เห็นไอ้ทรัพย์นี้มันคงไม่ได้ rare หรือไม่ได้หายากอย่างที่นายหน้ามันบอกแล้วแหละนึกออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องพวกนี้เข้าไปด้วย แต่โดยส่วนมากมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ พวกเราก็มองภาพเป็นความเข้าใจแบบนี้ก็ได้ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าก็ยังไม่เห็นภาพอยู่ดีเบนว่าสถานการณ์จริงเนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่าบ้านยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน มูลค่าบ้านหรือความน่าซื้อเนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนที่ลูกค้ายังไม่เห็นบ้าน จนมาเห็นบ้าน หรือขั้นตอนระหว่างทางก็สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ตอนยังไม่เห็นบ้านจริง อาจจะเห็นผ่านในรูปถ่าย รูปถ่ายที่ถ่ายดีกับถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายแบบเครื่องซักผ้ามาอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เห็นอย่างอื่นเลยนอกจากเครื่องซักผ้านึกออกไหมหรือถ่ายบ้านที่แบบว่าจัดบ้านไม่เรียบร้อย ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวกลาดเกลื่อนเต็มไปหมด กับรูปที่มีการจัดเฟอร์นิเจอร์ แต่งรูปแต่งแสง มีองค์ประกอบของรูปที่ดูดี บ้านหลังเดียวกันเนี่ยเราว่า value อันไหนสูงกว่า แน่นอนอันที่เป็นตั้งใจทำถูกไหมถัดมาอีกเวลาที่เขาดูรูปบ้านเนี่ยถ้าเขาสนใจนะเขาจะอยากดูรายละเอียดด้วย ตรงรายละเอียดตรงข้อความ คนหนึงก็สักแต่พิมพ์พิมพ์สเปะสปะมั่วซั่วไปหมดเลย ราคามันเป็นมุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่มีการเว้นวรรคไม่มีการใส่อีโมจิคั่น ไม่มีการแบ่งหน้ากระดาษให้อ่านง่าย คือถ้าคนที่ใจร้อนหน่อยอ่านหนังสือไม่ครบ7บรรทัดอะไรเงี้ยก็คงแบบราคาอยู่ไหน ไม่สนใจแล้วกันดูรูปก็ไม่สวยด้วย กับอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหมีการ เขียน copywriting หรือว่าเขียนโพสต์ขายอย่างดีนะครับ มีการแบบบรรยายสรรพคุณ มีการแบ่งแยกชัดเจนอ่ะบอกเป็นขั้นเป็นตอนว่าโอเค location ใกล้เคียงอยู่ตรงนี้นะ ฟังก์ชันบ้านเป็นแบบนี้นะ ราคาอยู่ตรงนี้นะ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย สามารถติดต่อคนนั้นคนนี้ได้เลย นัดดูภายในวันนี้ได้ส่วนลดพิเศษอะไรก็ว่าไป อันไหนดูมี value มากกว่ากัน ทีนี้พอเขาดูเสร็จเนี่ยเราว่าการที่เขาเจอนายหน้าที่มืออาชีพที่ดูแลบ้านหลังนั้น กับนายหน้าที่ไม่มืออาชีพที่ดูแลบ้านหลังนั้นเนี่ยเราว่าความรู้สึกต่างกันไหมสมมุติว่าเราเนี่ยโทรไปหานายหน้า เอาฝั่งไม่โปรหรือว่าดูไม่ได้มืออาชีพก่อนแล้วกันเนาะก็อาจจะอัธยาศัยไม่ดี พูดแบบบ้านๆนะก็นึกอะไรออกก็ถามไม่มีระบบ ไม่มีสคริปต์ไม่มีขั้นตอนที่ถูกต้อง ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็งงเหมือนกันเขาเองยังไม่เคยไปดูบ้านเลยด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้กับอีกคนนึงเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าการโทรไปถามแค่ว่าบ้านหลังนี้ยังขายไหมเนี่ยเขาอธิบายเขามีการถามความต้องการเราเพิ่มเติม แนะนำด้วยว่าเราเหมาะสมกับบ้านแบบไหนอะไรเงี้ยแค่ไปถามว่าบ้านยังขายอยู่ไหมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ความรู้ไปด้วย แบบเนี้ยเราว่าอันไหนบ้านหลังไหนนะดูมี value มากกว่ากัน เราอาจจะคิดว่าไม่มีผลแต่จริงๆแล้วมีผลนะครับไม่เชื่อต้องลองเจอดู ทีนี้พอไปดูบ้านเนี่ยมันก็มีอีกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหมดเลย พวกนี้มันเป็นความรู้สึกที่เราสามารถบิวอารมณ์ลูกค้าได้ เราก็จะสังเกตเห็นว่าโครงการมือหนึ่งบางที่เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องไอพ่นน้ำหอมอะ diffuser อะเพื่อเพิ่ม mood คือนึกออกปะแค่เรารู้สึกดี เวลาได้กลิ่นหอมๆเนี่ยมันก็ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น เปิดแอร์เย็นๆ บางทีมีเพลงแจ๊สเปิดเบาๆคลอไว้เป็น background อะไรเงี้ย คือมันก็ทำให้เราสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้น แต่มันก็ไม่ทั้งหมดนะ เราก็ต้องดูว่าหน่วยกิตของแต่ละเรื่องเนี่ย อันไหนมันมีน้ำหนักมากกว่ากันนะครับ เราจะไปเสริมอะไรพวกนี้ แต่ว่าบ้านห้องยังไม่จัดเลยเนี่ย มันก็คงแทนกันไม่ได้นะ และแน่นอนถ้าบ้านเราเนี่ยมีฟังก์ชันที่พิเศษกว่าบ้านหลังอื่น ที่เป็นแปลนเดียวกันอยู่ในโครงการเดียวกัน เช่น เราต่อเติมมา แล้วการต่อเติมนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เราชอบคนเดียวอะ่ะใครๆมาดูก็ชอบอะ่ะเพราะมันทำไว้ดีมากแล้วก็ไม่ได้มีทรุดไม่ได้มี defect ไม่ได้มีชำรุดอะไรเงี้ยนี่ก็คือเพิ่มมูลค่าเหมือนกันนะสิ่งที่มันพิเศษ สิ่งที่มันมีแค่อย่างเดียวแล้วมันหาซ้ำไม่ได้แล้วมันเป็นที่ต้องการเนี่ยอันนี้ยังไงก็ทำให้ราคาสูงขึ้นได้แน่นอนนะครับแต่กลับกันเราต้องอย่าลืมนะจำได้ใช่ไหมที่เบนบอกว่าอย่าอคติ หลายคนนะครับอาจจะซื้อโซฟามาหรือเป็นโต๊ะไม้แบบ 20 ปีอะไรเงี้ยซึ่งดีไซน์อาจจะสวยมากเมื่อ 20 ปีก่อน แต่ตอนนี้นะคนซื้อเนี่ยเป็นเด็กยุคใหม่ แล้วเขามองสิ่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันสวยอีกต่อไปแล้ว แล้วเราก็อาจจะเคลมว่าเนี่ยโต๊ะเนี้ยมีราคาถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ยังไงก็ต้องบวกไปอีก 300,000 อันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นเสมอไป โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ความชัดเจนอีกว่าเบนอย่างนี้มันจะรู้ได้ยังไงว่า value อันไหนนับได้นับไม่ได้เนี่ยมันมีวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็พอจะวัดได้ชัดที่สุดก็คือ ให้เราดูว่าบ้านของเราณเวลานั้นในช่วงเวลานั้นๆที่เราขายเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่แท้จริง ที่ส่วนมากแล้วจะเป็นคนซื้อบ้านประมาณเนี้ยในโซนเนี้ยส่วนมากแล้วใครซื้อ คนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ คนเมืองหรือคนชานเมือง เจ้าของธุรกิจหรือพนักงานประจำพอเห็นภาพแล้วว่าส่วนมากใครอยู่เราก็จะพอรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เรามีโดยมากแล้วมันเป็นที่ต้องการสำหรับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆไหมถ้ามันไม่ได้เป็นที่ต้องการโอเคเราอาจจะพอชูเป็นจุดขายได้แต่เป็นว่าอาจจะไม่ได้บวกได้ 100% ขนาดนั้นนะครับทีนี้ value ข้อสุดท้ายนะครับที่ฟังแล้วมันอาจจะดูสวนทางกับหัวข้อของวิดีโอนี้แต่ว่าก็จำได้ใช่ไหมที่เราบอกว่าถ้าเราอยากได้เวลาที่สั้นที่สุดนะเราอยากจะทำให้บ้านหลังนี้ value ของมันสูงขึ้นมาทันตาเห็นโดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มไม่ต้องออกแรงเพิ่มง่ายที่สุดไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วยคือการปรับราคาลงเมื่อของชิ้นหนึ่งราคาถูกลงแม้ว่าสภาพจะยังคงเดิมทุกอย่างอาจจะชำรุดไม่ได้ perfect ด้วยแต่เมื่อมันอยู่ในจุดที่มันถูกพอจนคนซื้อมองแล้วว่าความคุ้มค่าเนี่ยกับราคามันอยู่ในจุดที่พอดีกันหรือว่าราคาจะต่ำกว่านั้นก็ได้เนี่ยมันก็จะดูน่าซื้อขึ้นมาทันทีมันก็จะมีหลายทรัพย์ที่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนอยู่เองแล้วแต่ว่ามันอยู่ในราคาที่ถูกจนนักลงทุนเขาสนใจแบบนี้ก็เป็นไปได้แล้วอสังหาริมทรัพย์นะครับเบนชอบประโยคนึงของพี่คิมมากที่เขาพูดว่าอสังหาเนี่ยเป็นการลงทุนที่ไม่มีทางปล่อยเช่าไม่ได้ซึ่งเบนว่ามันประยุกต์ใช้ได้กับการขายเหมือนกันนะคืออสังหาริมทรัพย์มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีทางขายไม่ได้กับปล่อยเช่าไม่ได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะขายหรือปล่อยเช่าได้ในราคาเท่าไหร่ Let's say ว่าเราประกาศเช่าอยู่ 12,000 คนอื่นก็ประกาศ 12,000 เราบอกเอ้ยปล่อยเช่ายากจังเลยลองลดเหลือ 5,000 ดิเบนมั่นใจว่าอาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละยังไงก็ไปส่วนการขายเนี่ยเราบอกบ้านเราขายยากแต่ถ้าเรารับได้นะเราก็ลองประกาศขายตัดราคาตัวเองลงมาสักครึ่งหนึ่ง 60% 70% นะครับเบนก็มั่นใจเหมือนกันว่าไม่เกินสัปดาห์เดียวอะยังไงก็ไปเพราะฉะนั้นไม่มีนะครับขายไม่ได้หรือปล่อยเช่าไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะปล่อยได้ในราคาที่เท่าไหร่ดังนั้นการปรับราคาลงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สิ้นคิดที่สุดแต่ว่าได้ผลรวดเร็วที่สุดเช่นเดียวกันเมื่อการเพิ่มมูลค่าจบไปนะครับลองมาดูฝั่งการเพิ่มการมองเห็นกันการมองเห็นเนี่ยมันมีสูตรอยู่เขาเรียกว่าการตลาด4มิตินะครับจริงๆแล้วเบนเอาสูตรนี้มาจากอเล็กซ์ ฮอร์โมซี่เป็นไอดอลเรื่องการตลาดของเบนที่เป็นฝรั่งจินตนาการกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือตีเป็น4ช่องแบบนี้นะครับเขาเรียกเป็นเมทริกซ์อันที่1ด้านบนของ2อันนี้ก็คือออนไลน์กับออฟไลน์แล้วก็ด้านข้างเนี่ยคือเสียตังค์กับฟรีเพราะฉะนั้นมันจะไขว้กันแบบนี้ถูกไหมช่องที่1ก็คือออนไลน์เสียตังค์ช่องที่2ก็คือออฟไลน์เสียตังค์ช่องที่3ออนไลน์ฟรีช่องที่4ออนไลน์ฟรีนี่คืออะไรนี่คือวิธีการที่เราสามารถทำได้ในแง่ของการตลาดให้เราลองไล่คิดเลยไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับทรัพย์บางประเภทเนี่ยอาจจะต้องเลือกใช้2วิธีนี้ทรัพย์บางประเภทอาจจะต้องเลือกใช้2ด้านนี้ทรัพย์บางประเภทอาจจะต้องใช้ทั้งหมดเลยก็ได้ยกตัวอย่างเช่นออนไลน์เสียตังค์อ่ะยิง ad หรือว่าเอาไปประกาศพวกแพลตฟอร์มอสังหาเช่น DD Property Living Insider อะไรพวกนี้ whatever ได้หมดเลยถูกไหมออฟไลน์เสียตังค์ก็คืออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่โลกอินเทอร์เน็ตอ่ะการติดป้ายประกาศการฝากคนนั้นคนนี้เราบอกว่าถ้าขายได้เราจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้นะครับการฝากพี่นิติการฝากพี่ยามการฝากแม่บ้านการทำใบปลิวแจกอะไรพวกนี้ก็นับเป็นออฟไลน์เสียตังค์นะครับแล้วก็ออนไลน์ฟรีก็คือพวกกลุ่ม Facebook โพสต์หน้าเฟซตัวเองโพสต์ใน IG ใช้กลยุทธ์สารพัดวิธีอะไรก็ได้ที่เราจะคิดออกในการทำให้เราเพิ่มการมองเห็นจากคนไม่รู้จักในโลกออนไลน์ได้ โดยที่เราไม่ได้เสียตังค์นะครับ แล้วก็สุดท้ายออฟไลน์ฟรี จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเรื่องไลน์ก็ได้นะ ถึงแม้มันจะใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นไลน์แต่เป็นรู้สึกว่าถ้ามันยังอยู่ในกลุ่มคนที่เรารู้จักเนี่ยมันก็ยังนับเป็นออฟไลน์อยู่ เราอาจจะฝากคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่ช่วยแชร์ให้หน่อยอะไรเงี้ยผมกำลังประกาศขายบ้านหลังนี้โน่นนี่นั่นก็ว่าไป นี่คือช่องทาง ซึ่งเราสามารถลองไป list ได้เลยว่าตอนนี้ถ้าเราอยากจะขายจริงๆนะเราได้ลองทำครบทุกวิธีการหรือยัง คือแต่ละวิธีการมีความจำเป็นอย่างที่บอกในทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยบางอันมันอาจจะไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นก็ได้ แต่บางอันอาจจะส่งผลมากเลยทีเดียว ก็แล้วแต่ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากได้แบบฟอร์มในการลองไปทำสิ่งนี้จริง ๆ เลยอ่ะสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ทางทีมเบนได้ตั้งใจทำคู่มือ Ultimate Home Selling Cheat Sheet เอาไว้ให้นะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการขายบ้านของเราได้สูงที่สุด จากความรู้และประสบการณ์ของเราที่เราได้รวบรวมมา จากตรงนี้เนี่ยพวกเราจะเห็นภาพเลยว่าเมื่อเราได้ทำ2อย่างนี้เนี่ยยิ่งเราพัฒนาทั้ง2ฝั่งนี้ได้มากเท่าไหร่ โอกาสในการขายยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น และเมื่อโอกาสในการขายสูงขึ้น ในที่สุดตัวเราก็จะสามารถขายทรัพย์หลังนี้บ้านหลังนี้ได้ ในเวลาที่เราต้องการ หรือว่าในราคาที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ตามเป้าหมายที่เราเซตไว้นั่นเอง สุดท้ายเป็นอยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับเจ้าของบ้านหลายคนที่เราอะรู้อยู่แล้วนะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเราอะจะต้องขายให้ได้ภายในเดือนไหน หรือนายหน้าเขาแนะนำมาแล้วว่ากว่าจะขายได้จริงๆอะแบบไม่ขาดทุนนะมันอาจจะใช้เวลาประมาณ 2 ปี 3 ปี บางทีจากประสบการณ์ที่เบนกับทีมเจอมานะครับเบนอยากจะบอกว่าคำว่าขาดทุนน่ะมันไม่ได้มีแค่ขาดทุนเงินอย่างเดียวนะเงินมันอาจจะเห็นชัดที่สุดในเชิงตัวเลขวัดได้ แต่การขาดทุนมันมีเรื่องของการขาดทุนเวลา และขาดทุนสุขภาพจิตด้วย ซึ่ง 2 อย่างนี้วัดไม่ได้ แต่เบนว่ามันสำคัญไม่แพ้กับเงิน หรือเผลอๆจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นท้ายที่สุดนี้นะครับ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าอยากจะได้คำปรึกษา เอาแบบไม่ใช่ต้องโหลดคู่มือแล้วก็ไปนั่งงมเองอะเนาะอยากจะถามที่ปรึกษาเลยว่าเฮ้ยช่วยทำการบ้านให้หน่อยว่าตอนนี้จะเพิ่มมูลค่าบ้านตามที่สอนมาได้ยังไง แล้วเราจะต้องปรับราคาอะไรยังไงต้องเพิ่มอะไรบ้าง กลุ่มคนซื้อช่วงนี้เป็นใครเนี่ยสามารถปรึกษาทีมของเบนได้นะครับเราเนี่ยตั้งใจ train ทีมของเราอย่างดี เพื่อให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ในการขายบ้านที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสามารถขายบ้านของตัวเองได้ ตามเป้าหมายที่ใจต้องการ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับทุกคน สวัสดีครับ